วันนี้มีเรื่องเล่านะคะกับแหวนผูกดวงนี่นะคะแหวนผูกดวงหัวใจเศรษฐีนะคะมีทั้งตัวเรือนเงินนะคะแล้วก็เรือนเงินชุบทองนะคะตัวเรือนเงินตัวเรือนชุบทองเนี่ยก็คือจะมีการอธิษฐานจิตที่เข้มข้นกว่านะคะ แต่ตัวเรือนเงินก็นะคะเป็นนะคะพลังที่อธิษฐานจิตที่นะคะที่ท่านอธิษฐานนะคะให้นะคะ ช่วยเหลือนะคะพลังงานของท่านอธิษฐานไว้ช่วยเหลือนะคะเรื่องการเรียกทรัพย์นะคะดังนั้นเนี่ยเหมาะกับทุกคนเลยนะคะที่ค้าขายแล้วก็ต้องการสภาพคล่องทางการเงินอันนี้เป็นพลังงานของท่านมาช่วยนะคะเป็นพลังงานของท่านที่ฐานบารมีที่เนี่ยนะคะเหล่าเทวดาที่เหล่าเทวดาเหล่าพญานาคที่พี่มินนับถือนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะท่านอธิษฐานจิตไว้ให้นะคะมอบพลังไว้ให้นะคะ นะคะแล้วก็ นะคะอธิษฐานจิตแรงอธิษฐานจิตของท่านด้วยนะคะตรงเนี้ยนะคะถ้าใครอยากจะบูชานะคะอยากจะบูชาเนี่ยก็ ที่ตะกร้านี้ได้เลยนะคะใส่คู่กันแบบเนี้ยดีมากๆนะคะวันนี้พี่มิ้นมีเรื่องเล่าคือพี่มิ้นใส่นอนปกติก็จะไม่ได้ใส่นอนนะคะแต่มันรู้สึกตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะว่าอยากจะใส่ท่านนอนนะคะแล้วทีนี้นะคะตอน 4:30 นะคะปกติคือโอเคแหละในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยจะปกติจะตื่น 5:00 แต่ช่วงเข้าพรรษาจะตื่น 4:30 หรือ 4:00 นะคะเพื่อปฏิบัติให้ยาวขึ้นนะคะ แล้วทีนี้มันไม่ตื่นนะคะปรากฏว่านะคะทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งร้อนรอบมือไปหมดเลยนะคะ แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นเหน็บชาหรือเปล่าหรืออะไรนะคะแต่รู้สึกเลยนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาสัมผัสเนี่ยโอ้โหเย็นร้อนเย็นร้อนเลยอ่ะเหมือนกับโอ้โหท่านพยายามเนาะที่จะช่วยปลุกเราให้มาปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ถ้านะคะอันนี้สำหรับส่วนตัวเนาะถ้าวันไหนแบบเงินจะเข้าอ่ะนะคะจะคันรอบนิ้วมากเลยนะคะจะคันรอบนิ้วจะคันที่มือมากๆเลยนะคะเนี่ยอันเนี้ยนะคะพลังงานท่านช่วยนะคะ ใส่อัญมณีใส่สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรูปลักษณ์ในการสถิตของพลังงานไว้เนี่ยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยท่านก็จะช่วยแล้วก็อันนี้นะคะถ้าเกิดแบบใครมีทรัพย์ใหญ่ๆนะคะขอก่อนเลยอธิษฐานก่อนเลยนะคะถ้าเกิดมีโชคลาภใหญ่ๆแบบเป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยจะมาบูชานะคะที่เป็นรอบนะคะมณีนะคะมณีหลากสีแบบนี้นะคะจะยิ่งช่วยเพิ่มฤทธิคุณเทวคุณนะคะแต่ว่าช่วงแรกนะคะก็บูชานะคะเรือนเงินก่อนก็ได้นะคะเรือนเงินก่อนนะคะบูชา 1,999 บาทเพียงเท่านั้นนะคะสนใจก็บูชาที่ตะกร้าได้เลยค่ะ